ในที่สุดร้านที่ลุงแมวสั่งตัว Nintendo Switch 2 เครื่องหิ้วก็ ไลน์มาบอกนะครับว่าเดี๋ยวไปเอาได้นะ เครื่องมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังมีคอนเทนต์ Switch 1 นะที่คิดมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะเก็บตัว Switch 1 เนี่ยไว้อีกนานแค่ไหนนะหลังจากได้ Switch 2 แล้วนะครับ จริงๆในช่วงแรกเนี่ยคิดว่ายังไงก็ต้องมี 2 เครื่องก่อนเนอะเพราะว่าแน่นอนเอาไว้ transfer ไฟล์และอื่นใดแล้วก็ในแง่ของการรีวิวก็เอามาเปรียบเทียบใช่ไหมแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับพอทำทุกอย่างเสร็จแน่นอนว่าเครื่องหลักของลุงแมวต้องเป็น Switch 2 ใช่ไหมแล้ว Switch 1อ่ะจะใช้อยู่หรือเปล่านะครับมันคล้ายๆกับตอนเราได้ Play 5 มาเราจะเล่น Play 4 อยู่ไหมนะแต่ลุงแมวคิดว่าสถานการณ์ต่างกันนิดนึงนะเพราะว่า ตัว Nintendo Switch 2 เนี่ย built in นะครับหมายถึงว่าตัว storage ข้างในที่ให้มากับเครื่องเนี่ย256 ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะแล้วก็เติมได้ก็จริงนะจากตัว Micro SD ลุงแมวจำชื่อไม่ได้ละมันจะเป็นแบบรุ่นเฉพาะน่าจะ Express หรือเปล่าถ้าพูดผิดขออภัยนะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าเป็น Micro SD รุ่นที่ยังหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเนอะแล้วก็ ตัวเนี้ยตัว Nintendo Switch 1 เนี่ยนะลุงแมวก็มีเกมเติมไว้1เทเนอะคือ256สำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวว่ามันน้อยมากนะน้อยแบบน้อยไปหน่อยนะครับทำให้ อาจจะนะช่วงแรกนี้นะครับก็เล่น2เครื่องเนาะ Switch 2 เนี่ยอาจจะลงไว้เฉพาะเกม Switch 2 เท่านั้นนะครับที่ support เรียกได้ว่าเป็น Switch 2 เช่นเกม Switch 1 ที่อัปเกรดเป็นเกม Switch 2นะหรือว่าเกม Switch 2 โดยตรงใช่ไหมแล้วก็ส่วนที่เป็นเกม Switch 1 ที่เรารู้สึกว่าเล่นได้ไม่มีปัญหาเช่นพวกJRPG ต่างๆเนอะอะไรที่มันไหลลื่นบน Switch 1 อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเล่นบน Switch 1 ก่อนเพราะนั้น ก็อาจจะเป็นระดับเป็นปีเลยนะสำหรับลุงแมวนะครับที่จะเก็บตัว Switch 1 ไว้จนกว่าตัว Micro SD ที่เล่นกับ Switch 2 เนี่ยราคาถูกลงเนาะคำว่าราคาถูกลงของลุงแมวเนี่ยสมมติ1เทสัก 4,000 บาท 3,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะก็น่าซื้อละนะก็ตอนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็ขาย Switch ไปซื้อ Micro SD card กันเหรอโธ่ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม ได้ Switch 2 นะหรือว่า Switch 2 ศูนย์ไทยใกล้ออกแล้วเนี่ยถ้าซื้อมาปุ๊บเนี่ยจะปล่อย Switch 1 เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าเก็บสะสมไว้หรือว่า ยังไงดีนะก็แบ่งปันกันมาได้โอเคเดี๋ยวขอตัวไปเอา Switch 2 ก่อนนะครับ <laughs>